ทุกคนดูนี่ของจริง นักรบชุดดำ ผมไม่เคยคิดว่าจะได้เจอ เมื่อวานผมกำลังเดินเล่นอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงระเบิด วิ่งตามเสียงไป แทบไม่เชื่อสายตา นักรบชุดดำกำลังสู้กับอะไรบางอย่าง ดุดันเกินต้าน ท่าทางคล่องแคล่วว่องไว ศัตรูดูเหมือนจะเป็นหุ่นยนต์ ใช่ หุ่นยนต์ร้าย นักรบชุดดำฟาดฟันไม่ยั้ง แกไม่มีทางชนะฉันได้ เสียงนักรบชุดดำคำราม ตูม หุ่นยนต์ระเบิดเป็นชิ้นๆ นักรบชุดดำยืนหยัดอย่างองอาจ ผมรีบเข้าไปถาม คุณเป็นใครครับ นักรบชุดดำหันมามองผมด้วยสายตาคมกริบ ผมคือนักรบแห่งความยุติธรรม แล้วเขาก็หายตัวไปอย่างรวดเร็ว สุดยอด นี่มันของจริง นักรบชุดดำฮีโร่ที่แท้จริง ผมจะตามหาเขาอีกแน่นอน กดติดตามไว้เลย แล้วเราจะไปผจญภัยด้วยกัน